ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้กลับมาเล่น Internet Simulator สองกันต่อนะครับซึ่ง อ่า patch นี้มันปรับมีอะไรให้เล่นเยอะขึ้นนะครับก่อนหน้านั้นผมได้ไปเล่นนอกรอบมาแล้วก็ไปสำรวจใน map มาก็มีอะไรแปลกใหม่เยอะนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยอันนี้เป็น save เริ่มใหม่เลยนะผมจะเล่น save ใหม่นะ Yeah คาเฟ่ baby baby boy คาเฟ่ของเด็กผู้ชายนะฉันไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร โอเค โอ้เข้ามาแล้วนั่นใครน่ะอยู่ในห้องฉันน่ะ สวัสดีครับคุณคือใครครับ นี่หล่อนจำฉันไม่ได้เหรอเมื่อคืนน่ะเธอน่ะเป็นคน แบกฉันมาอ๋อ อ๋อผมจำไม่ได้ครับพอดีเมื่อคืนผมเมาพอสมควรเลยครับหล่อนไม่ต้องพูดอะไรมากเลยหล่อนคือ สามีฉันและฉันก็เป็น ภรรยาเธอเข้าใจไหม ไปซื้อของกินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้โอ้ ครับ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 ผมครับผมสีภรรยา ฟึบสิบบาท โอเคซื้อกับข้าวให้เมียไปละไปก่อนนะครับ คุณเมียคุณสีภรรยา เคล กดลิฟต์เหมือนเดิม ให้ตายสิอยู่ๆก็มีเมียขึ้นมาได้ไงอ่ะ ฉันจำไม่ได้จริงๆ โอ้สวัสดีเช้าวันใหม่ อากาศอันสดใสแล้วก็มันจ้าเหลือเกินมันจ้าอย่างอาซีนอน โอเคมาถึง ผมก็ต้องคุยกับคุณลุงก่อนโอ้ ว่าไงไอ้เกลอฉันอยากจะขอยืมนายสักหนึ่งร้อยบาทอะนะ เดี๋ยวฉันจะคืนให้ภายหลังนะอ๋อไม่เป็นไรครับ จุ๊บ เสียตะลุงไปก่อนเลยร้อยนึง เมืองนี้คือเมืองแห่งการรักสุขภาพ ดูสิก็ออกกำลังกายแต่เช้า แล้วก็เจอเจ๊เทเลทับบี้เหมือนเดิม แล้วก็ผมได้เจออีลอนมัสก์ หน้าตาเจียมเจียมเหลือเกินนะ น้องแมว และนี่ก็เป็นตะลุง เอ็น พี ซี คนใหม่นะครับเดี๋ยวเราต้องรับ quest เอ็น พี ซี ตะลุงคนนู้นให้เสร็จก่อนนะครับ โอ้โหฉันกลับมาแล้ว ร้านของฉัน โอ้ไม่สิ มันเป็นร้านใหม่อะนะ เพราะนี่คือซีซั่นสอง Internet Cafe ไงล่ะฉันต้องทำความสะอาดเป็นเบ้อีกแล้วไปตายสิ กินแล้วไม่เก็บเนี่ย ใครลำบาก ฉันนี่แหละ ทำไปบ่นไปแต่ก็ต้องทำเพราะมันเป็นร้านของเรา clean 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 ก็คือสะอาด ความสะอาดโอเคขยะหมดแล้ว เดิมครับเปิดคอมนะครับ ปรีด ติดติด แหมเสียงจำได้ และเราก็ตั้งมุมนี้ของร้านเหมือนเดิม ผมเลือกที่จะตั้งมุมเพราะว่าอ่าถ้าช่วงแรกอ่ะมันตัวระเบิดมันอาจจะวิ่งเข้าใส่ใช่ปะแต่ถ้าเกิดเราตั้งในมุมในๆมันก็แบบอาจจะไม่กระเด็นแบบน่ากลัวไงแต่ถ้าเราตั้งบริเวณนี้อาจจะกระเด็นแบบกระจายเต็มร้านนะ อันนี้คือการคำนวณ ต่อไปนะเขาบอกว่าให้ buy คอมพิวเตอร์ อ่า มอนิเตอร์อ่าคีย์บอร์ดแล้วก็ ในเว็บ Amazon Amazon โอเค อันนี้คือเว็บไซต์ dev ฝั่งซ้ายอ๋อฝั่งซ้ายก็คือหลอดพลังงานหลอดหิว แล้วก็ง่วงนอนง่วงนอนกับหลอดพลังงานมันน่าจะรวมกันนะพูดถึง กดจอใหญ่นะครับพยายามกดจอใหญ่ อันนี้ก็เฮ้ยมีเว็บใหม่โผล่ขึ้นมาสองอันว่ะ มันคือ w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  เฮ้ย อย่างเงาอ่ะมี Google ด้วยว่ะ เออเฟี้ยวดิว่ะ มี Google ด้วยว่ะโคตรเจ๋งเลย ดูอะไรนะ ดู Google ผ่านเกมอีกทีไงโคตรเจ๋งเลยว่ะ คอมไร้ไร้นะหนึ่งเครื่อง คอมไร้ไร้เราต้องซื้อคอมไร้ไร้มาก่อนก็มันมาเลยมันชอบใส่เก้าอี้นี่ไงล่ะโอ้ขั้นต่ำก็สามเก้าเก้าอ่ะซื้อมาสองโต๊ะตึก ตึกโอเค อย่าไปซื้อผิดนะครับซื้อผิดนี่บรรลัยเลยนะครับผมบอกก่อน เอหกอย่างหนึ่งเซต เคสเก้าอี้คีย์บอร์ดเฮ้ยขาดเมาส์ โอ้หลอดหิวมันลดเร็วมากเลยว่ะแป๊บเดียวแม่งลดปุ๊บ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 แล้วซื้อมาก่อนชุดแรกโอ้พันเจ็ดแค่นี้ก็หมดแล้ว เจอชุดแรกไว้ก็สดชื่นแล้วโอเค เปิดร้านได้ let's go เฮ้ยเปิดไม่ได้สิ คอมยังไม่ครบเลย เงี้ยวฉันคุ้นหน้านายมากเลยนะ ฉันขอสักหมัดละกันโอ้มาแล้วน้องอูฐทำไมน้องอูฐเดินช้าจังเลยชิลไปไหนน่ะ มันติดคนงั้นเหรอ ปกติอูฐต้องวิ่งนะ นายจะชิลไปหรือเปล่านะ นี่มันเป็นร้านของเด็กผู้ชายนะเบบี้บอยอ่ะนายรู้จักไหมอ่ะ โอ้เมาส์ แล้วเราไม่มีเราไม่มีเก้าอี้ด้วยเราต้องหยิบที่ร้านแล้วไม่ใช่ไม่มีเก้าอี้ทุย ไม่มีอ่อ ไม่มีกระเป๋า นะเราไม่มี backpack ไม่เป็นไร ช่วงแรกก็หยิบโอ้สวัสดีครับคุณตำรวจ จะมาดูอะไรเหรอ แถวนี้ไม่มีอะไรที่มันผิดกฎหมายหรอกนะ โต๊ะ เลือนเลือนโต๊ะลายลาย โอเคคีย์บอร์ดมาวาง เมาส์ เมาส์มาวางไว้ก่อน รอบนี้ผมจะไม่เล่นนอกรอบนะ ผมจะทำคลิปแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเนาะ มันจะได้หลาย อี พี หน่อย แล้วก็น้องๆเพื่อนๆก็จะได้ดูกัน แล้วก็อินตามนะครับ แล้วก็ผมจะแจ้งให้ทราบนะครับ ถ้าบางทีมีคำหยาบเยอะก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ โดยปกติแล้วก็เป็นคนแบบนี้แหละ พูดแบบขวานผ่าซาก แต่ก็จะซอฟต์ๆนะครับ จะปรับปรุง ตัวเองให้ดีขึ้น เฮ้ย กูเลื่อนผิดหรือเปล่านะ มันใช่เหรอ ฉันว่าฉันเลื่อนผิดนะ ให้ตายสิ ฉันวางไว้ก่อนนะ ฉันซื้อเกินมา ไม่เป็นไรหรอก เครื่องเปิดซิงอะ โอเค ฉันได้หนึ่งเครื่องแล้ว ฉันเปิดบริการได้แล้ว ฉันเหลือเงินร้อยกว่าบาทนะ ฉันเก็บเงินไว้กินขนมด้วย จอนี้ขาดเยอะเลย อุ๊ย what the fuck ใครมันดับไฟฉันอะ มามันจะต้องมองมองอะไรฮะกูจำได้นะ มึงเคยทำอะไรกับร้านกูไว้อะ ตายเถอะ ฉันก็ต้องมาเปิดคอมใหม่อีกแล้วล่ะ ไม่ทันถึงไหนเลยนะ ฉันว่ารอบนี้เล่นยากกว่าเดิมเลยนะ จัดว่ายาก ใช้ได้ เพราะว่ามันมีหลอดพลังงานบังคับเรา แล้วก็เรากดตัว X นะครับ มันจะมี skill นะ ถ้าเกิดใครที่ไม่เคยเล่น นี่ แล้วก็มี status อ๋อ stamina อ่า status เหรอ status อันนี้น่าจะเกี่ยวกับ strength อ่า strength นั่น น่าจะเกี่ยวกับการต่อยแรงหรือเปล่านะ energy แล้วก็ sleep ความหิว แล้วก็ speed มี speed แล้วอะ แบบว่าเจอตำรวจมีของผิดกฎหมายเขาลั่นตึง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 โอเครอปันนี้ก่อนตึ๊ดตึ๊ด ให้ตายสิ ลูกค้าไม่เข้าร้านเลยอ่ะ มันเย็นแล้วนะ มันฝนจะตกหรือเปล่า มาทำไมไอ้ม่านนาหนูน้อง ไปนะ เฮ้ยเปิดไปแล้วนะเนี่ย ให้ตายสิ ไม่มีคนมาเล่นเกมเลยนะวันแรก โอ้ พี่ทำเปิดซิงเลยนะ พี่ทำบอกว่าร้านนี้มันเหม็นน่ะ เหม็นตรงไหนอ่ะ มันก็เต็มหลอดนี่ ตายสิ พี่ทำนี่มั่วจริงๆเลย อหย่างวะ อ่านบ่ออกเนาะ ผู้บ่าวสาว โอเค โอ้ พี่ทอม โอ้ ขอโทษครับ มันส่วนตัวกันไปน่ะ พี่ทอมกำลังดูโดจินอยู่ ให้ตายสิ ต่ออีกหนึ่งชั่วโมง จะไป โอ้ พวกนายเนี่ย ฝนตกขนาดนี้ยังจะมายืนเต้นดึกดึกดักดัก เฮ้ย ผู้ชายคนนี้มันหน้าตาคุ้นๆแฮะ มันเหมือนโจทย์เราเลยอ่ะ บังก็ให้บังก็ให้ บังก็ให้ พี่ทำพี่ทำอย่าทำให้ผมผิดหวังนะครับ ถ้าพี่ทำทำให้ผมผิดหวัง พี่ทำจะได้ไปตื่นอีกทีที่โรงพยาบาลนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ โอเคตอนนี้มันห้าทุ่มแล้วเราปิดร้านแล้วกลับบ้านก่อนไปเซฟก่อนนะครับ แล้วก็มันมีพลังงานด้วยนะเรื่องพลังงานมันเข้ามามันบีบเรา นี่ขาดอย่างเดียวนะมันน่าจะทำแบบ อะไรนะอุ๊บ ว้าว แม่ง save ให้เรา auto เลยหนานี้ เราหิวว่ะ โอ้สวัสดีครับนี่เธอไปทำอะไรมาน่ะสลบข้างทางอ๋อพอดีว่าผมหิวข้าวครับคุณผู้หญิง ต้องเรียกคุณผู้หญิงอะ แม่เมื่อหิวข้าว โคตรจะเซ็งเลยวะ มันทำให้ฉันเล่นยากขึ้นอ่ะ ให้ตายเถอะ ฉันต้องซื้ออาหารกินด้วยนะภาคนี้นะ สวัสดีเช้าวันใหม่ วิ่งหน้าตั้งไปรีบเปิดร้านซื้ออาหารกินก่อน โอเคเสียไปยี่สิบพอ ต่อไปครับ สวัสดีโอ้น้องหมา จะเราจะไปกันแบบไวๆนิดนึงเพราะว่ามันฟาร์มยากขึ้นแล้วเปิดร้าน อืมตอนนี้เราต้องซื้อเคสใช่ปะเคสหน้าจอ โอเคนะครับ <laughs> จะไปโอ้รีวิวมันบอกว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าอ่านไม่ออกแต่แม่งลบหนึ่งแล้วให้ตายเถอะ ของนายมันช่างใจร้ายซะเหลือเกินอ่ะ ฉันเพิ่งเปิดร้านวันแรกนะ ยายฉันเจอหน้านะไอ้ทำฉันจะฟาดด้วยไม้ โอ้นี่มันอะไรนะ อุ๊ย What the fuck คอมอยู่ๆก็ไฟไหม้ อุ้ย โห โคตรดวงซวยเลย ไฟไหม้เสร็จแม่งวิ่งตัวระเบิดวิ่งมาใส่เลย เปลี่ยน อย่างซวยอะครับน้องๆ เฮียมีค่าเท่ากันสุดท้ายแล้วร้านก็กระจุยเหมือนเดิม สว่างสว่าง เฮ้ย เปิดร้านยังเนี่ย เปิดร้านแล้วทำไมคนยังไม่เข้าร้านอีกวะ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย เลเซอร์ เฮ้ย อ๋อ มันมีเลเซอร์เหมือนร้านเกมทั่วไปแต่มันมีอยู่ตามขอบ โอ้ยแม่งเฟี้ยวอ่ะโอ้ยหาเงินยากมาก ทำไงดีวะเนี่ย คนก็ไม่เข้าร้าน ลุง รับ quest หน่อยนะลุง โอ้ย ว่าแล้วอะไร คอมพิวเตอร์มันประกอบไม่ครบนี่เอง เก้าอี้ ว่าแล้วทำไมคนไม่เข้าร้าน อย่างเอ้ย ตัวระเบิดมึงอย่าให้กูเจอหน้านะ จะซาโบหน้าให้ด้วย มึงด้วย ชอบขโมย ชอบขโมย เฮ้ย พี่เสื้อสีชมพูต้องมาเล่น อ๋อไม่วะ ไม่นะ ทำไมไม่มีคนมาเล่น ร้านฉันเลยอ่ะ อืมอืม มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ นี่เจ๊มาแล้ว เฮ้ย เจ๊เป็นตุ๊ดหรือเปล่าเนี่ย ตัวเป็นผู้หญิง แต่เสียงเป็นผู้ชาย ให้ตายเถอะ เอ้า what the fuck สองบาทเอียงวะ เราต้องเข้าไปที่เว็บ เราต้องหาวิธี อุ้ย จะสลบอีกแล้วอ่ะ ให้ตายเถอะ ตอนแรกว่าจะไม่ ว่าจะไม่เล่นนอกรอบแล้ว ถอนคำพูดแล้วกันนะ มันเล่นยากกว่าเดิม <laughs> ต้องเล่นนอกรอบ หาตังหาตังสำรองไว้ด้วย จะสลบอีกแล้วเนี่ย ไซส์เข้าไปที่กาชาหน่อยไหม กาชาวัดดวงดีไหม ไม่เอาดีกว่า การพนันเป็นสิ่งไม่ดี อืม เราต้องทำอะไรนะ ทำไมเมนูมันดูโล่งๆอย่างมาไซส์ โอ้ ขอบคุณมากครับ คุณลูกค้า เอ้า นี่ไง เรายังไม่ได้โหลดเลย เราว่าอยู่เราขาด ว่าทำไมเมนูมันโล่งๆอย่าง เดี๋ยวเราต้องดูดูท่าแล้วเราต้องแคกเกมไลฟ์แผ่นขายแล้ว เราต้องโหลดโปรแกรม Streaming Steam Steam เพื่อที่จะซื้อเกมให้ลูกค้า แต่ตอนนี้กูกำลังจะหลับอีกแล้ว วิ่งไปซื้อของก่อน ให้ตายสิ อย่าเพิ่งสลบนะ ตัวฉัน อืมอืมสองทียี่สิบบาท เปิดร้านค้างไว้ด้วยกลัวขโมยเข้าร้าน อ๋อ เสียงอะไรนะฉันไม่มีเกมให้ลูกค้าเล่นแน่เลย ฉันรู้สึกได้เลย ฉันต้องซื้อเกมให้ลูกค้าก่อนดีไหม นี่ไงมาแล้วสตรีมมิ่ง นี่ ซื้อเกมอะไร ลูกค้าบอกว่า โอ้ ไม่มีเกมอะไรให้ฉันเล่นเลยอ๋อฉันชื่อ ฉันซื้อ ซี เอส จี โอ จีนแดงให้ละกัน หนึ่งเกม โอเค ตายเถอะ ฉันจะสลบอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย สแกน ไม่นะ สิบแปดนาฬิกา ลูกค้าก็ยังไม่เข้าร้าน โอ้ทำไมมันเล่นแล้วมันเหงาหงอยจังวะทำไงดีทำไงดีทำไงดี อุ๊ย ไฟไหม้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  เอาไหมวะ เฮ้ยยังไม่ดับอีก โอเค มาทำไมหน้าร้านฉัน ไอ้กลัว โอ้สวัสดีครับโอ้ผมขอโทษครับพอดีว่านิ้วผมค้าง ให้ตายดิฉันจะสลบอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้คุณลูกค้าครับ พอดีว่าผมใกล้จะสลบแล้วครับ ผมขออนุญาตปิด ทำการก่อนได้ไหม โอ้ไม่กล้าต่อยเลยต่อยผิดชีวิตเปลี่ยนนะเนี่ยแม่งยืนมันกระจุกเลย ฟาดก็ให้หนึ่งดอก ผมขออนุญาตปิดนะครับ ต้องปิดร้านเลยสับกันเอาเลยไล่ลูกค้า
Oh,
ปิดไปละ ผมต้องไปแอบฟาร์มก่อนวะไม่ไหววะมันไม่มีเงินอะ แค่เงินกินอาหารประจำวันก็จะหมดแล้วอ่ะ เราต้อง ทำอะไรสักอย่าง พลังงานหมดแล้วอ่ะง่วงนอนด้วยตัวละครง่วงนอน ผมขอนอนก่อนนะผมไม่ไหวแล้ว ตายสิ จบ โอเคไล่เมียไปหาเงิน สวยงาม รู้แล้วมีเมียไว้ทำไมมีเมียไว้ใช้นี่เอง เยี่ยมไปเลย อีกรอบนะครับ Let's go ไอ้ตายเถอะ มันมันเล่นยากขนาดนี้ภาคนี้เนี่ย ซีซั่นนี้เราบอกว่าซีซั่นนี้ โอ้สุดยอดเลยฮะทุกคน ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ฝนตกแดดออกแต่พวกคุณก็ยังออกกำลังกายใช่ไหมล่ะไอ้กลัว ปิดปิดปิด เราไม่น่ารีบซื้อโต๊ะตัวนี้มาเลยวะน่าจะแต่งมาทีละตัวทีละตัว โลภไง มีเงินอยู่เท่าไหร่ร้อยยี่ อุ๊ย ไข่มันชอบมาแกล้งวะ มึงทั้งสองตัวใช่ไหมอืม เปิดคอมใหม่อีกแล้ว วุ่นวายมากเลยว่ะวันแรก ปิดปิด โอเค ฟัดซัดอย่างเดียว รับ quest จากตาลุงมัน อะไร อะไรอะไร โอ้สวัสดีครับ โอ้ สูบบุหรี่เข้าร้านแล้วโคตรเก่าเลยวะ ตอนนี้เราต้องจำใจก่อน รับลูกค้าแบบไม่เลือกหน้าให้ตายเถอะเราต้องหารายได้เสริมอย่างอื่นแล้วล่ะ เปิดร้านคอมมันทำมันห่วยยังวะ ไม่มีคนเข้าร้านเลยอ่ะ โอ้อะไรนะเด้งมาตื้อดึงอ่ะ โอ้ยคุณลูกค้าเข้ามาตอนไหนนะ โอเคเสียงอูดร้องละ รับออเดอร์ก่อนเงินจะหมดแล้ว ไม่นะ ทำไมมันหาเงินยากอย่างนี้ ร้านอินเทอร์เน็ตของฉัน โอเคขาดคีย์บอร์ดกับจอ พี่แกเขาเปิดโดจินดูอีกอะ โอ้ฝนตกแล้วร้านเลอะง่ายขึ้นด้วย ให้ตายสิ ฉันว่ามันไม่ดีเลยนะ แต่ชีวิตจริงมันก็มีนะฝนตกไม่เช็ดตีนเดินเข้าร้านชิลเลย ไม่นะ อุ้ย พี่แกเขาดูหนังโป๊แต่เขาไม่พอใจอะไรวะ หารอยตีนอีกจุดไม่เจอวะไม่รู้อยู่ไหนให้ตายเถอะ นี่ไง โอเค โอ้สแกนไวรัสยาวๆเลยวะโหลดโคตรนาน โอ้มาแล้วได้เท่าไหร่เอ่ย เจ็ดสิบบาทโอเคไปร้านกลับบ้าน มืดแล้ว ช่วงนี้เราไม่อึด กลับบ้านไปก่อน อืม ซึ่งภาคนี้ก็บอกได้คำเดียวว่า super power ยากนะครับเพราะเงินมันช่วงแรกๆมัน เงินเวลาเราจะใช้อะไรเราต้องตัดสินใจให้ดีๆอะไรประมาณนี้แหละ ให้ตายสิ เฮ้ยแต่เราใช้เมียไป โอเคเดี๋ยวเรานอนสักรอบหนึ่งก่อน แล้วโดเงินสีภรรเยโอเคครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องเล่นนอกรอบจริงๆแหละเพื่อที่จะหาเงินช่วงแรกก่อนนะ เพราะร้านอินเทอร์เน็ตมันใช้ทุน ในการลงทุนพอสมควรนะครับ ก็สุดท้ายนี้ ถ้าเกิดใครชอบ หรือมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปเจอกันครับบ๊ายบาย